เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยละกันนะครับผมนะ อีกแล้วครับท่าน วันนี้อยู่กับเจ้าโกเบนะครับผมโกเบโก้นะครับโกเบโก้ เอส เค สองร้อยรุ่นสิบแล้วกันนะผม วาย เอ็น สิบห้า นะผมน้องมาร์คน้องมาร์คนะผมนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอารถหลบก่อนแล้วกันนะวันนี้เดี๋ยวจะย้ายออกงานใหม่นะผม งานหมู่บ้านแล้วกันละแล้วกันนะทุกคนนะวันนี้ออกงานหมู่บ้านนะครับผม ขออนุญาตหลบก่อนแล้วกันนะทุกคนนะขออนุญาตหลบก่อนแล้วกันนะครับผม แวบ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ใส่ดินเอ้ยจะจะได้ตักใส่ดำหรือเปล่าผมอันนี้ไม่แน่ใจนะผม นี่ครับผมไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับเดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงนะเดี๋ยวจะย้ายขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็ออกงานใหม่แล้วกันนะทุกคนนะไป นะครับผม ไปกันเลย โอ้เร็วใช่ไหมเลยว่ะขับขับตอนไหนก็เร็วตอนนั้นครับโกเวนี่ไม่มีผิดหวังครับเนี่ย ไม่มีผิดหวังเลยจริงๆนะครับ มึงอย่าชนนะเว้ย อย่าชนนะเว้ยลูกพี่เออไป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 เรื่อยๆเรื่อยๆอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาร์มทะลุ โอเค เดี๋ยวเดินเดินไปครับผมนะเดินไม่ใช่เดินเดินหมายถึงเดินไปขึ้นเทรลเลอร์นะผมนะ เดินไปขึ้นเทรลเลอร์นะครับผม โอเคครับไปกันเลย นู่นครับขึ้นเทรลเลอร์อยู่นู่นเลยครับทุกคนครับอ่าเดินไปชิวๆสบายๆครับทุกคนครับนี่ นี่ เดินไปกันเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ อยู่ภายในเก๋งโกเบครับอาจจะดูมืดๆทึบๆหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ เพราะว่า มันมันมืดอะเนาะนะครับผมมันมืดมันมืด ไปแล้วพี่นะไปแล้วครับนะมีโอกาสจะมารับใช้ท่านอีกนะผมนะ เออ มีโอกาสจะมารับใช้ท่านอีกแล้วกันนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหน้างานอยู่ตรงไหนครับผมก็จำไม่ได้อ้าวแล้วมึงบิดบิดอะไรวะเนี่ย เออมันชอบมันชอบชนอากาศนะทุกคนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันบักบักชนอากาศอ่ะ นี่เนี่ยเห็นไหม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  แม่งบักชิบหายไปวอดเลย โอ้ บักชิบหายไปวอดเลยนะ ดูดิ ดูหางเทรลเลอร์ดิ โอ้ย โอเคผม ปึ๊บ โอเคครับเดินขึ้นไปได้เลยครับทุกคนครับนี่เดินขึ้นไปได้เลย อาจจะดูเบี้ยวๆแล้วทุกคนครับเพราะว่ามัน แม่งขึ้นยากครับโกเบโกเบเป็นรถที่ขึ้นเทรลเลอร์ยากที่สุดนะครับในบรรดารถแมคโคร เท่าที่ผมขึ้นมานะ ขึ้นยากจะผายไปวอดเลยนะ ขึ้นยากมากครับ ดูดู เออมันขึ้นยากจริงๆนะ แล้วดูเอ่อตัวรถกับพื้นนี่ไม่มันมันไม่ติดกันนะ มันจะลอยนะ โกเบเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้กันว่าจะแก้ไงครับ ตูดชน มุกกี้หนึ่งคิวครับทุกคน ตามจริงต้องเป็นเอ่อตัว เอ่อสองหนึ่งศูนย์นะถ้ามุกกี้ขนาดนี้ต้องต้องเป็นตัวสองหนึ่งศูนย์นะครับ อันนี้เป็นตัวสองร้อยไปเลย <laughs> จะกระดกหรือเปล่าวะเนี่ย นะครับผมนะไปเดี๋ยวออกงานกันเลยครับผม เอ่อตอนนี้ผมจำได้นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับก็เดี๋ยวดูทางก่อน ผมว่าผมจำได้อยู่นะครับ นะ ดูก่อนดูก่อนลองวิ่งไปดูนะครับนะว่าจะจำได้หรือเปล่านู้นอยู่สุดๆริมๆนู่น นะครับเดี๋ยวไปตามริมตามเอ่ออันนี้มันก็ไปถึงเองแล้วมั้ง นะครับคิดว่านะ โอ้ต้นไม้เยอะซะเหลือเกิน เคลียร์ลิงดีกว่ามั้งนี่ นะครับผม คือรถแมคโครมันเคลียร์ลิงต้นไม้ไม่ได้อะเอาไปทางนี้ได้ไหม <coughs> ไปทางนี้ได้หรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย มาไปไม่ได้ก็ต้องต้องลองอะไป เดี๋ยวพาไปให้ดู ไปทางนี้แหละมา ครับผมคือแมปนี้มันมืดมากครับทุกคนแมปแมปเป็นแมปที่มืดนะครับ ถึงอยู่ในร่มก็มืดอะนะครับ โอ้โหดูทางดิทุกคน เฮ้ยใช่ไหมจะบอกว่าทางตันเนี่ย ไอ้เหี้ยทางตันเหรอวะเนี่ย ไม่ตันเหรอ ตันหรือเปล่า ทางตันเหรอวะเนี่ย ไม่ตันครับทุกคนไม่ตันครับนึกว่าทางตัน โอเคยังมาได้อยู่ นู่นเอองานเรามันอยู่สุดๆนู่นอ่ะสุดริมนู่นอ่ะ แล้วมึงชนอะไรวะเนี่ย โอ้โห ชนสลด โอ้ โอ้โห ถามว่าหัวร้อนไหม ตอบได้เลยว่าสุดๆครับทุกคนครับ คือวิ่งมาธรรมดาเนี่ย แม่ง ไอ้นี้เฉย ชนบักอากาศ <laughs> มีใครเป็นเหมือนผมบ้างเนี่ยผมว่าผมเป็นคนเดียวเลย บักชนบักบักเป็นบักอากาศนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับ เดินขึ้นไม่ได้อะไม่แรงรถไม่แรงต้องค้ำหลัง เอานี่ไงเดินขึ้นได้แล้ว ไม่ได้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 ต้องค้ำหลังมา เฮ้ยเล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 ยเจนเจน เออสาเหตุที่เงียบนี่คือใช้สมาธินะทุกคนนะ สาเหตุที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะ พอ โอ้ยตายแล้วลูกพี่ โอ้ ไม่ไหวครับเจอบั๊กแบบนี้ครับทุกคนครับมันหัวร้อนได้ง่ายๆเลยนะทุกคน นะ ไอ้เหี้ยวิ่งมาดีๆวิ่งมาดีๆแม่งไอ้ ไอ้นี่เฉยอะตรงนี้เปล่าวะเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้งานหน้างานตรงนี้แหละ ครับผม แม่งไอ้กูเพิ่งขึ้นเทรลเลอร์เมื่อกี้เลย เพิ่งขึ้นเทรลเลอร์เมื่อกี้เลยเลยโอ้โห อะไรของพี่แกเนี่ยโอ้โห เพิ่งขึ้นเทรลเลอร์เมื่อกี้ <laughs> ได้ลงอีกแล้วโอ้ โอ้โหเป็นการขึ้นเทรลเลอร์ที่แบบ เชี่ยมากเลยนะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวเราจะเดินไปขุดอ่าร่องข้างในนู่นนะครับ เออ เดี๋ยวเราไปขุดร่องข้างในนะครับผมไป เดินไปกันเลย ตัวนี้ถ้าติดสติกเกอร์มันจะเปิดประตูไม่ได้นะคุณ นะถ้าถ้าจะอยากเปิดได้ต้องถอดสติกเกอร์นะครับ ถอดสติกเกอร์แล้วก็ถอดมิชลินอ่ะเออมันจะอันนี้ได้นะผมนะโอ้โหไออันนี้ก็หลวมหมดแล้วที่ยึดจอยก็หลวมหมดแล้วโอ้โห ตายเถอะ ไปทุกคนครับ โอ้โห มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย โอ้ ตายแล้ว โอ้ มันเป็นอะไรวะเนี่ย มันเป็นอะไรวะก็ดู เนี่ยบ้านหลังนี้ครับทุกคนที่เราจะมา ขุดกันนะผมนะที่เราจะมาขุดกันในครั้งนี้นะครับผม มากันเลยมากันเลย มากันเลย โอ้ดูดิดูดิมึงเป็นอะไรวะเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะตักดินกองไว้เลยนะทุกคนเราไม่ต้องไอ้นี่แล้ว เราไม่ต้อง ตักใส่น้ำหรอก มันจะเสียเวลานะครับ หรือจะตักใส่น้ำดี ตักดินกองนี่แหละนะครับผมเอ้ยแมปนี้มันมืดจังวะ เยี่ยมึงมืดเกินไปแล้วโอ้โห มืดชิบหายนะครับเดี๋ยวผมเร่งเวลาก่อนนะครับผม มืดมากเลยนะ เออ แวบ วางไว้ไหนดีวะวางไว้ฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ นี่กองใหญ่ๆไปเลยนะครับผม วางกองใหญ่ๆไปเลย โอ้เดี๋ยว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  เออ โอ้ ตักเร็วมากเลยนะ คือใกล้ๆอันนั้นผมมันตักมันตักไม่ได้นะคน เฮ้ยมันตักลึกขนาดนี้เหรอลูกพี่ โอ้มึงจะทำอะไรวะเนี่ย วางท่อเหรอ เขาจะทำอะไรครับเนี่ย โอ้ อุ้ยลึกจังวะ ทำอะไรวะเนี่ยลูกพี่อุ้ยลึกมากครับ โอ้ยยังไม่สุดอีกเอาสุดแล้วสุดแล้วโอ้ เชี่ยลึกชิบหายเลยดินอย่างเยอะเลยนะเนี่ยตักอย่างเงี้ย โอ้ย เอาเรื่องว่ะตรงนั้นขุดไม่ได้นะทุกคน เอาบิด หัวร้อนบอกตรงครับหัวร้อน อ่า โกบีดีเน้นมันเน้นไอ้นี่ว่ะ เน้นช่วยครับเน้นช่วยไม่เน้นขุดครับทุกคน นะ เน้นช่วยไม่เน้นขุดครับ เพราะว่าถ้าเอามาขุดเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย นะต้องมีเหลี่ยมมันนิดนึงอ่ะนะครับ กูขุดอย่างลึกเลยทุกคน ขุดโคตรลึกเลย เนี่ยเนี่ยมันต้องมีเหลี่ยมของมันนิดนึงนะครับในการขุดไม่ให้มันเด้งนะ เพราะว่ามันมันไม่มีระบบอ่ามันไม่มีระบบที่ไม่ให้เด้งนะครับ โอ้โหดูดิ เป็นการเหมือนจะวางท่อนะครับวางระบบท่อนะครับ ไม่งั้นมันไปขุดลึกขนาดนี้หรอกนะครับ ขุดอย่างลึกเลยอ่ะ ขุดโคตรลึกเลยนะคน แหว โอเค นี่มันต้องมีเหลี่ยมของมันนะครับในการขุดนะครับโกเบเนี่ย ขออนุญาตขับมุมมองนี้เลยแล้วกันนะผมอาจจะมืดหน่อยนะครับผม มืดมากกันเลยทีเดียวนะครับ <coughs> แวบนี่มืดมากกันเลย โอ้โหดูดูดู เฮ้ยมึงจะทำอะไรวะเนี่ยขุดโคตรลึกเลยเนี่ย มันจะทำอะไรของมันวะเนี่ย ขุดลึกมากนะทุกคนนะโอ้โห ไม่ เขาน่าจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับผมเองก็ไม่ทราบนะครับผม คืองานชาวบ้านเราเยอะนะครับงานชาวบ้านเรามีเยอะนะครับ เฉพาะแมปนี้นี่เป็นร้อยงานนะเออ ถึงซะที่ไหนไม่ถึงหรอกนะครับ ไม่ถึงหรอกไม่ถึงร้อยงานนะครับผม เอ่อก็เยอะอยู่อ่ะมันใครจะไปนับได้อ่ะ แต่ก็เยอะนะครับผมแต่ก็เยอะนะครับ เฮ้ยจะเสร็จแล้วนี่หว่าอุ้ยบุ้งกีใหญ่โคตรดีเลยทุกคน บุ้งกีหนึ่งคิวทำงานดีนะครับ บุ้งกีหนึ่งคิวตัวนี้ทำงานดีมากครับ เออ เนี่ย วันนี้ออกงานแต่เช้าเลยทุกคนนะเก้าโมงนะครับทำงานแล้วนะครับผม แต่มันมืดอะแมปนี้มันมืดมากครับ แฟบนี่ จืด ก็ค่อยๆเก็บนะผมค่อยๆขูดมานะครับ ไม่งั้นนี่เด้งกระจุยกระจายแน่นอนครับทุกคนครับเอ่อรถคันนี้ต้องมีเหลี่ยมในการขุดนิดนึงอ่ะ อ่าต้องค่อยๆนะผมใช้สมาธินิดนึงนี่เห็นไหมมันจะมีเหลี่ยมในการขุดอยู่ ขุดยังไงไม่ให้มันเด้งนะครับผม แหมผมก็ไม่รู้กันว่าจะบอกยังไงนะทุกคนนะ ครับมันเออมันมีแต่ละคนแต่ละคนมันมีเหลี่ยมไม่เหมือนกันนะนะครับ มันมีวิธีอยู่นะครับนี่ขุดไม่ให้มันเด้งนะครับผมนี่นะ นะไม่มีเด้งครับเออเด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ เหนื่อยใจจริงนะครับผม จวดครับผมจวดจวดนะครับผมอันนี้มันแท่งเอ่อท่อนอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เทอย่างเดียวอ่ะ เขาบอกให้เทข้างนอกก็เทเขาบอกให้เทฝั่งนี้ก็เทฝั่งนี้นะครับผม จะเสร็จแล้วลูกพี่โอ้โหไอ้เป็นงานชั่วโมงนะทุกคนแป๊บเดียวเองนะเนี่ย ถ้าของจริงมันไม่เร็วขนาดนี้นะเนี่ย โอ้เร็วใช่ไหมเลย ของจริงไม่เร็วขนาดนี้นะครับ เออ ของจริงใครมันจะมาขุดเป็นเหลี่ยมขนาดนี้ได้วะ <laughs> เหลี่ยมแบบเหลี่ยมเลยอ่ะเออ เฮ้ยมันจะถมมันจะถมปูนนะเครื่องปูนนะ มันจะถมเครื่องปูนนะนะ นี่ครับมองมองในเก๋งนี่โคตรชัดเลยนะทุกคน ชัดมากเลยนะครับ เดี๋ยววางเขาบอกให้เอามาวางฝั่งนี้ได้นะครับ ถ้ามันเต็มนะถ้ามันเต็มถ้ามันล้นอ่ะถ้าดินถ้าดินมันเยอะเกินไปอ่ะนะผม แวบเดวางวางได้วางได้ เฮ้ยตรงนี้มันอิฐมันกำลังจะก่อนี่หว่า <laughs> กำลังจะก่อเลยนะครับ ใกล้เสร็จแล้วทุกคน แวบ ขุดร่องนะครับผมขุดร่องครับ นี่ครับผมงานขุดร่องนะครับนี่ทุกคน ปึ๊บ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 พอละเออประมาณนี้แหละ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ปึ๊บ โหเวลาเดินเลี้ยวมันยากซะเกินเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูผลงานก่อน เดี๋ยวไปดูผลงานก่อนแล้วกันนะผมนี่โอ้โหใช้ได้นะนี่โอ้โห ถือว่าสวยพอควรนะผมแต่แมปแม่งมืดชิบหายเลยดูดิ เฮ้ยมีตรงนี้อีกด้วยเหรอ เฮ้ยมีตรงนี้อีกด้วยทุกคนโอ้เดี๋ยวต้องไปคลิปหน้านะผม แต่สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันมันนานแล้วนะผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวเราไปขุดข้างในต่อนะครับผมสวัสดีครับ